ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฉงชิ่ง Museum ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ วันสุดท้ายแล้วนะคะ ลุย ลุย
โหด้านหน้าดูขี้เหร่มาก
ไปกันไหม เพื่อนหนูบอก
对啊，就拿来吃东西的啥的。
ตรงนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งย่านนะคะ ที่เหมือนกับเป็น ถนนคนเดินแนวชิคๆของฉงชิ่งนะคะ เปรียบเทียบก็เหมือนกับเป็นถนนบรรทัดทองบ้านเราตอนนี้แหละ ก็ มีร้านค้าของกิน มีเด็กวัยรุ่นมาเดินกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเพื่อนสาวไทยคนนึงนะคะ ถ่ายทุกจุด โดยมีคุณพ่อเป็นตากล้อง ใครถ่ายให้ก็ไม่ถูกใจต้องให้พ่อเขาถ่ายคนเดียวนะคะ
เป็นแผนที่ที่เราจะเดินเที่ยวกันในนี้นะ นี่จุด อันนี้คือทางเข้าเอา ก็เป็นร้านค้าแนวชิคๆร้านกินกาแฟป่ะ
ไม่กินอะ ขอยัง
ถึงแล้วนะคะ หลีจือป้านะคะ จุดเช็คอินสุดท้ายกับทริปฉงชิ่งเราในวันนี้ มาเช็คอินจุดรถไฟวิ่งเข้าตึกกันเลย
เดี๋ยวรอก่อน
มามามาไหลเลยไหลเลยไหลเลย ยาวมากนะคะ ที่ระยะทางเข้าไปไม่ใช่สั้นๆเลยนะเนี่ยตึกเนี่ย
โอเคนะ ถึงที่แล้วนะ
มันเป็นความแปลกของบ้านเขานะ พื้นที่เล็กก็ต้องใช้ให้อย่างสุดคุ้ม และนี่แหละคือฉงชิ่งที่เรามาในทริปนี้กับที่สุดท้ายหลีจือป้า จบค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ